โอเคผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยพามาดูงานแก้นะครับผมเนี่ยจะเป็นอ่าตัวที่ปีกหักนะครับ ปีกหักด้านล่างนะครับ ก้านลานนะครับ เปาะหักหักสองตัวนะครับ อันนี้เนี่ยแก้เสร็จตัวแรกครับ อีกตัวยังไม่ได้เหลาเลยนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ยไปลองดูนะครับ ว่าอาการเนี่ยเหมือนเดิมเปล่า ตัวเดิมเนี่ยอาจจะเป็นก้านลานทั้งหมดนะครับก้านลานทั้งหมด แล้วก็ การขึ้นเนี่ย อ่าเราจะไม่ได้ใส่สนสะพายนะครับ ก็คือจะขึ้นดีใส่ซ้ายขวา แต่ว่าเราจะใส่ดินน้ำมันช่วยนะครับ แต่ว่า พอเราเปลี่ยนปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดินน้ำมันเราจะต้องใส่หรือเปล่า เพราะว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปคือปีก ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญของว่าวอยู่แล้ว ก็คือ ปีกเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ เหลา เหลาให้ทรงมันคล้ายเดิมที่สุด เพราะว่าลาย อ่า เราจะได้ติด ลายเดิมได้นะครับถ้าสมมุติเราไปทำเป็นปีกมนเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันจะขาดหายไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าทรงเดิมมันเป็นปีกแหลม เราก็เลยต้องเหลาเป็นทรงปีกแหลมนะครับ แต่ที่เด็ดก็คือมันแข็ง ผมเหลาแข็ง แข็งกว่าที่ตอนที่มันเป็นก้านลานนะ แข็งกว่านะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะ จวดนะครับ ตัวนี้นี่ค่อนข้างจวดนะครับ เพราะว่าปีกนี่แข็ง ตอนแรกตอนที่เป็นก้านลานเนี่ยจะไม่แข็งเท่านี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักธนูเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาดินน้ำมันตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อ่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า รอบแรกเนี่ยที่ไปเล่นเนี่ย มันมันดูนุ่งน่วงหัวนะครับ แล้วก็ใส่ดินน้ำมันไปหน่อยนึง แต่รอบนี้เนี่ยปีกมันแข็งขึ้นนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ต้องใส่ดินนะครับ ขาเขออะไรเนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัวกลางนะครับ แล้วก็เข้า ก็อยู่ในระดับปกติของผมนะครับ ปีก ปีกล่างนะครับ แล้วก็ธนูเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนแรกเป็นใบเต็มนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเล่นประมาณ อ่าสิบ สิบเอ็ดมิลนะครับ ใบเล็กนะครับ ใบเล็กลงนะครับ แล้วก็ ที่แรกผมจะว่าจะเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่ เพราะว่าก้านลานเนี่ยมันน้ำหนักเยอะ แต่ว่าข้อดีมันก็มีนะครับ ข้อดีคือ อ่าสปริงของก้านลานเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าไม้ไผ่ที่ผมใช้อยู่นะครับ เสียอย่างเดียวคือน้ำหนักของอ่าก้านลานเนี่ยมันจะหนักกว่าไผ่นะครับ ซึ่ง เอ่อทำให้เราใส่ธนูเป็นคันเล็กกว่าไผ่นะครับ ถ้าสมมุติเป็นไผ่เนี่ยมันอาจจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่อันนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าน้ำหนักมันก็ พอดีนะครับ ผมลองชั่งดูแล้วอ่าถือว่าเชิดกำลังใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับ อันนี้เนี่ยเขาประมาณยี่สิบแปดนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะผมจำไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเบอร์เก้านะครับ เป็นหัวขี้ผึ้งนะครับ รูปเทียนนะครับ เป็นใบใสแข็งใสนะครับ แล้วก็ถักนะครับ ถักเขานะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ลองด้วยนะครับ ลองเทปแล้วก็ถักเข่า นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับธนูนะครับ อ่าจากที่ฟังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไล่เสียงมันมี การไล่เสียงที่มันไม่เหมือนไผ่อะผม ผมชอบนะผมชอบผมว่ามันน่าจะเพราะนะเวลาขึ้นว่าวเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับน่าจะได้ลองนะครับผม สวัสดีครับ